บัด เน ฉันสิเทศนาตานตามนิทานชี้แจง ทานกันก้าวแกงแสดงขอพระเสียง นะ พูดสรีได้ทราบเรื่องว่าพระเวทนั้นมีกรรม จำต้องไล่ ยังวางเขตว่าทำสารสร้าง ลูกเสนีไก่คางไหลปังเข้าในป่าผิดอาญาระเบียบแล้วชาวบ้านบ่ว่าเรื่อง พระนางทราบทอนี้นั้นทรงเตือนต่อพระไทย กรรมอันใดนอคำกะสังจำนั้นมาพร้อมนะพระนางล้อมมีใดเสด็จไป จนขอที่เขียนมาเสพระเวทเจ้านั้นทรงเศร้าอยู่ปางผู้สดีจึงก้าวอ้างประโลมอ้อยเอาใจเมียสิไปขอวอนต่อบิดอนให้ทอนเรื่องพระนางเมืองจ่าแล้วเสด็จไปหอดพระพีอัญชุลีกับไหวทุนเจ้าเล่าคดี ลูกเขาผิดเถื่อนี้นั้นดำเถื่อที่เดียวสั่งบ่เลียวและมองกะซองคืนข้าวกิน เราแต่ดีเรา ทำแต่ดีดอกมาเรื่อยบ่เลี้ยวไล่ดอกไล่ขาโอ้ยบัดพิษมารำคังสั่งสิให้ไล่นี้ สร้างตัวเดียวนั้นพอนี้ยังสิเกิงบาบนโปรดการุณเสียอยู่ของเมืองบ้านนะนับแต่วอนวันวายหลายที่บอกปากต่อพระนางแค้นจอก่อนแสนสิเบากระเป๋าไร พระนางไฟน้ำตาให้กาไปหาพระยาวิทสมเพชเด้อลูกแก้วพระนางเบาอ้อยประลุม ว่าคำเอ้ยเมียได้ไปกราบก้มประนมนอบหัตถาขอขมาน้ำองพระยอดคนบนฟ้า เพิ่นมอจาน้ำหน่วยถึงข้าวสวยต้องจำห่างอกของเมียสีแตกมางมาไล่ทิมนั่นปินหัน มาเสียวเจ้าอย่าได้โศกสะบันมันหอดวางเข้ากำจากสิทำประกันในยามอมีความเว้าอดสาวเด้อแก้วให้เพี้ยนแพงงักคอกันลืมปานใดเดินเขาจะได้พบพ่อนั้นขึ้นของไว้หาม สงสารเด้ออนลาลาลาดนั่นจอมสีมยาเอ้ยทั้งกันหาชาลีผู้อ่อนเยายังน้อย ถึงเข้าพ้อยไก่บ้านสองล้านสิบภาคยาเลยหนูไผสิมานางไก่สิพ่อให้นั่นสวงเงา ย้ำลานให้ยอกเย้าขึ้นมานางเผาตากนายเอ็นดูพวงพักนี่งามย้ำจองลานทั้งสองไก่ข้างเสียไหลปากน้ำพอดยานี่โนยันแต่ใจขาดเมียนกะนิ่งหน่อยอ่อนลานเมื่อความหวังแม่นี่ยานแต่แต่จากดวงสมอนเวสสันดรคำเอ้ยแม่นี่เสียกะใจล้นโอ้ย กว่าสิกำวินพ้นกาบขึ้นมาย่านบ่เห็นหน้าแม่เมื่อคนทางปอนสิแก่สอนโลอังมนุษย์ เมื่อนั้นโพธิสัตว์เจ้าสันดอนพระยาเวทสมเพดีพระแม่เจ้าผู้ทรงเศร้าเจ้าบุญมองถึงเขากำเล่นตองก็เป็นเรื่องธรรมดาบ่ต้องส่งกาคิดโศกสันเส้นเศร้ากรรมของเขาเข้านี้ประเดิมที่ที่พ่อพันไผกับพ่อทุกบ้านนั้นสร้างอักตั้งกันกูจุดทนมานั้นผู้เกิดแก่เก็บตายบ่หญิงเหลือชายส่วนสินเจอพร้อมนะ บ่ว่าเป็นชนชั้นสามัญกระดุยดังนี้ละแม่นานิจจังมนุษย์โลกลุ่มใต้ไผสิสิ้นดอกหางเว้น โลกกะจังนั่นบ่เว้นหากเป็นดังนกด้วยเหมือนขอกราบเรียนพระมารดาให้ใครควรวันพอขอพระมารดาเจ้าให้บางเบาเศร้าสุขคิดว่าโลกลุ่มนี้หากมีแทงกูสู่คุณข้าวเมื่อกำหางพ้นโลกสิอวยนั่นขึ้นปางลูกสิไปตำทางระวังกำดอกน้ำพอคอยรอวันนั้นบ่นานวันลูกสิอวยโค้งบ่สวยตลอดทางทางพ้นสิคอยมี ตาแต่เพียงตอนนี้พระองค์เวทนกจัดการเตียงให้คุณครั้งเตรียมเครื่องสิทานวันพุ่งนะเบิกพระคังก็ไม่มุงสิทำทานคู่สู่อย่างเนี้ยทักมาและสร้างนกแพ้ผ่าเครื่องถือ นับว่าแสนกูตื้อแน่นอังสนามหลวงเบิดทั้งปวงเศรษฐทานบ่อยยังเหลือไว้ประกาศไปอีกเลี้ยวงอนประชากรกะไหลลังเข้าสวงพรุ่งนี้มาทารับของมือไม่มากกะพำพร้อมนัดน้องมาเสียออกกะทำทานบริการเบิดวันซอยกันกุนเกลือบ่มีเหลือท่านเกียงชาวเมืองก็ส่องสอดน้ำตาขอเอาโอมโนกันดอกวันไหว นะ พอเสร็จแล้วก็จึงได้เวลาคำนั้นสนแสงพระก็พานางแพงพำสองกุมารน้อยเข้าสิไก่จอมซอยสองพระองค์ต้องลาสั่งขึ้นสู่วังนั้นกาบคมแปลนมเหนียวเล่าลาส่วนเช้าเจ้าฟ้าน้ำตาเนตรน้องไหลคิดน้ำองค์ผู้ว่าได้ผู้สิไก่เมืองแก้วคำที่ตัดไปแล้วสิกับกายก็ใช่ที่ข้ามาเสีย แต่นั้นสิขันเขารอกมาเขา แม่นสิอ้อยอดเบานางกะเล่านั้นขอไป โอ้เดียนอเพราะอะไรน้ำผัวนอกสัวซ้ำก็ตามเลี้ยงจังแม่นเป็นเมียแก้วยอมใจสะพายเมียขอเจ้ากิ่งหน้าไทยลานลาให้อยู่รอม นางมัดสีกะบอพร้อมวาลานอ่อนเยาไว้ขอเอาไปเพียนักให้ความทางเข้าแขนแสนสิจุกะทนสู้สิบุรงมันป่าไม่บุตรแนบไก่สิพ่อให้สวงเงาถึงสิวอนเก่าไล่เล่าบ่เป็นผลเดียว นาหรือตุนพระราชาอังพระองค์รอกทรงไว้ โอละเนื้อมาซีเอ้ยทะเลยไปตั้งหลายเรื่องนางว่าโลกบ่เตียงสั่งสิเตียงนกตอลานผิดใจมากกับพัดยานขับไหลบ่ว่าสาวองค์พญากรันทุดพระเนตรนองมองมัวมคว้าเอาสองล้านล่าดึงมาประโลมจูบจูบสองปางบ่างหน้าพญาเจ้าเกาสี ในวังหลวงมือนี้ตั้งกะโศกโศกามทั้งเสนานางในกะหำให้ห้องข้าวโปร่งสิไก่ห้องไล่ปังไปข้างป้าเวทนาพระเวทเจ้าผู้เคยเข้าป่าไผ่ พุทธนีได้ใจปาเลเวทนาจิตอ่อนสอนเดียวชีวิตกะสั่งเป็นไปได้ เบิ่งกันไปเด้อแก้วอย่าไล่ลาป่าปล่อยลูกทั้งคู่น้อยน้อยให้อ้อยอมซอยกัน พูดสดีโศกันจนตลอดเสียงสางท้องฟ้าจางอรุณใส เปล่าเอ็ดไหลเวียงแก้วสีกษัตริย์ลาแล้วกะลงปางตั้งท่าขึ้นประทับรถมาจอนภายดอกไว้วน นะในตอนนั้นคนกะแตกจนจนบางผู้ดอกล้อขอพระองค์ย่อทำท่านสู่ประการจุนสินเมิดสามสินขันเกียงทางเสบียงสิเข้าป่าท่านงอดลดและมาเบิดเสียงกูสู้เนียมนี่ละหอดวางแล้วสองร้อยเก้าขาทาปงท่านาขันจบลงต่างแต่พอเพียงนี้เอง เอวังที่ขอเศร้าไว้แล้วใบถือเอาบัญชันวามนะโยมพ่อแม่ผู้ฟังเทศเทศนาขออยู่นะทานการเอาไว้เพียงโนทอน พอดีแล้ว นะสิไว้ลองสิปวงไว้ นะก่อนกะโยม โอ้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  โอ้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  น้อง